สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์ก็ คือคลิปนี้ อ่า ให้พูดยังไงดีวะ โอเค ก็คือว่า คือเรามีความไม่สบายใจในสายพันธุ์โอมิครอน โอมิครอน โอมิครอน โอเมลอน เราไม่สบายใจ ตัวเราไม่สบายใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ของโอเมลอน คือ คลิปนี้ ก็จะ ดูดูดวงเมืองแม่งเลย เราจะมาเราจะมาดูดวงเมืองไทยว่าเราจะมาดูดวงเมืองไทยว่า อ่า สถานการณ์ สถานการณ์โรคโรคระบาดอ่ะ มันจะจบลงเมื่อไหร่ นะแล้วหัวข้อนะ เออ สถานการณ์โรคระบาดจะจบเมื่อไหร่ สถานการณ์โรคระบาดจะจบลงเมื่อไหร่ สถานการณ์โรคระบาด สถานการณ์โรคระบาดจะจบลงเมื่อไหร่ โอ้ เสือ จบยาก โอ้ สาธุบารมีพระกฤษณะ โอ้ พระแม่สรัสวตี พระพุทธเจ้า โอ้ พระศิวะ จักระ นารายณ์บรรทม ซานโตชา โอ้มีหนุมานขึ้นด้วย ไม่ใช่มันไปหมดปีลิงเหรอวะ ปาริชาติ คือเรากลัวว่า ชวดฉลูขานเหาะมะโลง ขานเหาะมะโลง มะเสงมะเมีย มะแม วอก เท่าที่ดูจากความหมายของไพ่ชุดนี้ ก็คือว่าสติปัญญาสูงสุดของมนุษย์นะคะ นี่คือจักระจักระ จักระ อาจนะเนี่ยเป็นดวงตาที่สาม จักระ จักระบริเวณนี้ ผู้ที่ ผู้ที่มีดวงตาที่สาม ผู้ที่มีสติปัญญา ผู้ที่มีสติปัญญา ผู้ที่มีดวงตาที่สาม ก็จะต้องทราบดีอยู่แล้วว่า ผู้ที่มีสติปัญญาหรือมีดวงตาที่สามเนี่ย ก็ย่อมทราบดีอยู่แล้วว่าโควิดเนี่ยมันเหมือนเสือล่าเนื้อ โควิดเนี่ยมันเหมือนเสือที่ออกล่าเหยื่อ ซึ่งมันก็จะล่าเมื่อมันก็จะล่าของมันไปเรื่อย หรืออีกแง่หนึ่ง อีกแง่หนึ่ง ผู้ที่มีสติปัญญาความรู้ย่อมย่อมทราบดีว่าในปีเสือนี้ปัญหามันจะไม่จบ เทพเจ้าแห่งการปกป้อง อวตารนารายณ์พระกฤษณะอวตารนี้ก็คือลงมาเพื่อปราบทุกข์เข็ญให้กับมนุษย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น พระกฤษณะเนี่ยลงมาเพื่อปกป้องโลก พระกฤษณะลงมาเพื่อปกป้องโลก พระแม่สุรสวดี เทพีแห่งความรู้ ศิลปะวิทยา การดนตรี การละคร การไล่ลำ สติปัญญาผู้ที่มีสติปัญญา ก็จะสามารถรอดได้ คนที่เข้าทางศาสนา คนที่เข้าทางศาสนา ก็จะรอดได้ พระศิวะเจ้า การไล่ลำนี่คือศิวะ ศิวะนาตละ สิ ศิวะนาตละ หรือศิวนาถ ปางที่พระศิวะไล่ลำ หมายความว่าท่านก็จะปราบอสูร แล้วก็พอชนะก็ไล่ลำ เป็นการประกาศชัยชนะ หมายความว่าปัญหาเนี้ย อสูรก็เหมือนโรคระบาด ปัญหาเนี้ยจะจบลงด้วยดี แต่เกรงว่ามันจะยืดเยื้อถึงปีวอกว่ะ เอ๋คิดว่ามันอาจจะยืดเยื้อจน จนประมาณปีวอกก็ได้นะ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ จะมีการค้นพบวิธีการรักษาแบบง่ายๆ อันนี้หมายถึงยา ยาสมุนไพร อันนี้หมายถึงเกลือดำที่ภูเขาหิมาลัย นี่คือเทือกเขาที่มีคนอินเดียบูชา ภูเขาหิมาลัยเป็นภูเขาที่คนอินเดียให้การเคารพบูชา ณ ภูเขาหิมาลัยจะเป็นแหล่งขุดเกลือหิมาลัย เกลือหิมาลัยก็คือเกลือภูเขา เป็นภูเขาเกลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยหิมาลัยทางตอนหิมาลัยที่อยู่บริเวณทางแถบประเทศปากีสถานน่ะ จะเป็นแอ่ง แอ่งภูเขาเกลือ เป็นเกลือโบราณที่อยู่มาเป็นหมื่นล้านปีมีแร่ธาตุ คนอินเดียจะสามารถค้นพบวิธีการรักษาโรคได้ คนอินเดียจะสามารถค้นพบวิธีการรักษาโรคได้ด้วยภูเขาเกลือหิมาลัย และในป่าที่มีต้นไม้แปลกๆ ในป่าที่มีต้นไม้เนี่ย ก็มียาที่ช่วยได้ พระนารายณ์ก็จะช่วยให้ปัญหาจบลงด้วยดี ปัญหานี้อาจจะยืดเยื้อหลายปี ปัญหานี้อาจจะยืดเยื้อหลายปี แต่สิ่งที่จะสามารถทำให้ สิ่งที่สามารถจะทำให้สถานการณ์ต่างๆอ่ะ จบลงด้วยดี สถานการณ์ต่างๆจะจบลงด้วยดีค่ะ แต่เอกลัวว่ามันจะยืดเยื้อยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มันก็อาจจะพัฒนาไปเป็นโรคประจำถิ่นน่ะ เอคิดว่าสถานการณ์มันอาจจะยืดเยื้อนะ ทีนี้เรามาดูความเป็นอยู่ของมนุษย์ ความเป็นอยู่ของประชาชนนะคะ ใบแรกค่ะ ตายค่ะ ตายก็เยอะค่ะ ผัวเมียทะเลาะกันค่ะ ความเป็นอยู่ของประชาชนก็คือ มีชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัว มีชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัว กลัวแบบ กลัวจะตายอะไรประมาณเนี้ย มีชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัว Anger โกรธโมโห อันนี้ทะเลาะวิวาท อันนี้ anger หรือ angry โกรธ ประชาชนก็คงไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่ ไม่มีความสุข โกรธโมโห ไม่ค่อยมีความสุข โกรธโมโห ไม่ค่อยมีความสุข โอ้ ไพ่ดีไม่ขึ้นเลย ดูอีกใบหนึ่ง ความ ความเป็นอยู่ สถานการณ์ สถานการณ์ความเป็นอยู่ของประชาชนน่ะ โดยทั่วไปอ่ะ คนเป็นแม่ก็จะพยายามปกป้องลูก คนเป็นแม่ก็จะพยายามเลี้ยง เลี้ยงลูก ดูแลลูก ปก ปกป้องลูกจากอันตรายต่างๆ คนบ้าจะเยอะขึ้น อันนี้พวก crazy อ่ะ พวกคลั่ง คนโกรธจะเยอะขึ้น คนบ้าเยอะ คนโกรธเยอะ ผัวเมียทะเลาะกัน ยมทูต ประชาชนถูกหลอกให้กลัว จนมันเริ่มจากความกลัวแล้วมันก็พัฒนาเป็นความโกรธ โกรธมากๆก็ทะเลาะกัน แล้วไปมาๆก็คลุ้มคลั่ง ตั้งแต่มีปัญหาโควิดมาผัวเมียทะเลาะเลิกกันหลายคู่แล้วนะ ตั้งแต่มีปัญหาโควิดมาผัวเมียทะเลาะก็เลิกลากันหลายคู่แล้ว เรามาดูกันต่อนะ เตี้ยอุ้มค่อม คนหลังค่อมแบกคนขาพิการ แล้วก็แบกไก่ เป็นภาระ The Bender ก็คือผู้แบกภาระ ความไม่จริงใจ ความตอแหลหลอกลวง ความทุกข์ใจ ความทำอะไรไม่ได้เหมือนคน อันนี้เขาเรียกเหมือนคน เหมือนคนโดนจับฝังดินทั้งเป็นน่ะ ทำอะไรไม่ได้ อันนี้ไพ่เกี่ยวกับ เอ่อ ผู้นำคนต่างชาติ ความทุกข์ คนไม่จริงใจ แต่งเรื่องโกหกหลอกลวง ราชินี ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของพืชสมุนไพรนะ ดอกบัวสมุนไพร Love ถึงสถานการณ์จะวุ่นวายแต่คนก็ยังต้องมีความรัก ความเศร้าโศก เด็กเล่นไฟ พวกเราคือส่วนหนึ่งของนี่คือไพ่ We Are the World นะ พวกเราเป็นหนึ่งเดียวกัน ถึงจะต่างชาติต่างภาษาแต่ก็ We Are the World อันนี้นะคะ Rebirth นะคะ ตายแล้วเกิดใหม่ เป็นอูฐตายแล้วก็ไปเกิดเป็นสิงโต สิงโตตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเด็ก ตายกันอีกเยอะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะ จะมีข่าวคนไม่สบาย คนแพ้ยา คนแพ้ Product คนฉีดไปฉีดมาแล้วแพ้ จะมีข่าวการตายเกิดขึ้น We are the world เนี่ย ทุกอย่างจะไปร่วมกันหมดเลย ถ้าดีก็ดีทั้งโลก ถ้าแย่ก็แย่ทั้งโลก ถ้าดีก็ดีหมด ถ้าแย่ก็แย่หมด ไม่มีใครบนโลกใบนี้จะปลอดภัย ถ้าทุกคน เอ่อ ไม่ คนที่อยู่บนโลกใบนี้เป็น We are the world อะ ถ้าใครคนหนึ่งอะ ติดเชื้อ ไก่ ในเล้าไก่มีไก่ห้าร้อยตัว ในเล้าไก่มีไก่ห้าร้อยตัว ในห้าร้อยตัวมีหนึ่งตัว ติดเชื้อ อีกห้าร้อยตัวคือติดหมด ทำให้ฟาร์มปศุสัตว์ ฟาร์มไก่ ฟาร์มหมู ฟาร์ม ฟาร์มหมู ฟาร์มวัว พวกนี้จะชอบให้ยาฆ่าเชื้อ จะชอบให้ยาฆ่าเชื้อพวก พวกไก่กิน ก็คือไก่ทุกตัวจะได้กินพวก เอ่อ อาจจะได้กินพวกน้ำด่าง หรือไม่ก็พวก เอ่อ น้ำที่ผสมพวกยาฆ่าเชื้อ เป็นน้ำเหลืองๆ น้ำเหลืองๆ ที่เป็นน้ำผสมยาฆ่าเชื้อ เวลาใครไปซื้อพวกสัตว์เลี้ยงอ่ะ สัตว์เลี้ยงที่เขาขายในจตุจักรนะ พวกหนู หนูแกสบี้ หนูแฮมสเตอร์ แมวอ่ะ เออ คนเลี้ยงอ่ะ เขาจะเอาน้ำอ่ะ ผสมยาฆ่าเชื้อ เป็นน้ำผสมยาปฏิชีวนะ แล้วเอามาให้อ่าสัตว์เลี้ยงกิน ทีเนี้ยคนที่เอาสัตว์เลี้ยงอ่ะไปเลี้ยงเนี่ย ถ้าเขาอ่ะเอาน้ำที่ไม่สะอาดให้สัตว์เลี้ยงกินอ่ะ สัตว์เลี้ยงพวกนี้ตายหมด เพราะว่าคือสัตว์เลี้ยงพวกนี้โตมาโดยการกินน้ำที่ผสมยาปฏิชีวนะ ภูมิต้านทานในร่างกายไม่มี เพราะว่าวันๆกินแต่กินแต่น้ำผสมยาฆ่าเชื้อ ทีเนี้ยพอเอามา พอเอามาเลี้ยงปกติ แมวตาย สุนัขท้องเสีย แมวท้องเสีย หนูตายอะไรแบบเนี้ย เยอะ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะ คนก็จะเป็นมิจฉาชีพกันเยอะ คือคนน่ะจะเป็นมิจฉาชีพกันเยอะ จะมียาสมุนไพรดีๆที่สามารถรักษาได้ คนมีภาระมีหนี้สิน เด็กยังสนุกสนานอยู่ เด็กยังสนุกสนานอยู่ แต่คนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นโรคเครียดซึมเศร้า หนุ่มสาวก็ยังรักกัน มีความรักกัน ทะเลาะกันไม่จริงใจ รักกัน รักกัน เลิกกัน ปกติ มีหลายคนป่วยเป็นโรคทางจิต เป็นโรคที่แบบ เอ่อ ชอบเอาเรื่องร้ายๆมาคิดน่ะ ทำให้ตัวเองอ่ะ ป่วยเป็นโรคประสาท ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า จะมีคนน่ะเข้ามาช่วย จะมีคนต่างชาติเข้ามาช่วย หลายคนไม่มีความสุข อืม หลายคนไม่มี ไม่มีความ หลายคนไม่มีความสุขในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ก็คือหลายคนน่ะไม่มีความสุข แต่สถานการณ์มันอาจจะยืดเยื้อยาวนานหลายปี มันแนวโน้มมันเป็นแบบนั้นน่ะ คือมันจะยืดไปเรื่อยอะ ไม่ ไม่มีวันสูญพันธุ์ ไม่มีวันสูญพันธุ์ เพราะมันเปลี่ยนเป็นไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่เป็นแล้วตาย ไข้หวัดใหญ่เป็นแล้วตาย ไข้หวัดธรรมดาเป็นแล้วไม่ตาย ไข้หวัดใหญ่เป็นแล้วตาย ปัจจุบันเนี้ยนะ ปัจจุบันเนี้ย ไข้หวัดใหญ่มีหลายสายพันธุ์ คนที่ป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่แล้วเสียชีวิต ปีปีหนึ่งอะเยอะนะ ในหนึ่งปีเนี่ย คนที่ป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ตายตายปีหนึ่งอะเยอะ ตกกลางคืนนอนไม่หลับ เราจะมาดูว่าเราควรทำยังไง เจ้าชายกบแล้วก็เจ้าหญิงของเจ้าชายกบ อาจจะต้องรอปาฏิหาริย์มั้งสงสัย แม่มด หนึ่งไม้ Wheel of Fortune Queen of Pentacles King of Pentacles หลายอย่างจะพลิกผันกลับมาดีนะ ทุกวันนี้คนไม่มีความสุข แต่จะมีคนมาช่วย คนมีความเครียด คนอิจฉากัน คนโกงกัน แต่จะมีคนมาช่วย จะมีคนมาปลดล็อกกุญแจให้ จะทำให้ปัญหาทุกอย่างอ่ะ มันดีขึ้น อันนี้กงล้อมหาสมบัติน่ะ แสดงว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนกลับไปเป็นดี และความร่ำรวยจะมา เพราะนี่คือราชาเหรียญ มาคู่กับราชินีเหรียญ ราชามาคู่ราชินี และนี่คือกงล้อมหาสมบัติ ปัญหาทุกอย่างจะจบลงด้วยดี ปัญหาทุกอย่างจะจบลงด้วยดี แล้วเศรษฐกิจของประเทศก็จะพลิกฟื้นดีขึ้น เมื่อไหร่เศรษฐกิจจะดีขึ้น เออ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่เศรษฐกิจจะดีขึ้น ทุกวันนี้เอ่อทั่วโลกจะมีปัญหาภาวะเงินเฟ้อ ภาวะ ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ฟองสบู่แตก เศรษฐกิจตกต่ำ ฟองสบู่แตก แตกนานแล้วด้วย ฟองสบู่แตกนานแล้ว เศรษฐกิจตกต่ำนานแล้ว ภาวะการท่องเที่ยว เอ่อ เศรษฐกิจการท่องเที่ยว เศรษฐกิจการท่องเที่ยว โรงแรม การค้า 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 การขาย ปิด โรงเรียนสอนพิเศษ ปิด เอ่อ สระว่ายน้ำ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ ฟิตเนส โรงเรียนสอนพิเศษ ศัลยกรรม เอ่อ มันเกิดจากสภาวะ มันก็เกิดจากสภาวะที่ว่า คือมันก็เกิดจากสภาวะที่ว่า คือเรื่องบางเรื่องเนี่ย เราก็ เราก็คงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อะ เรื่องบางเรื่องเราก็คงจะไม่สามารถ ควบคุมสถานการณ์ได้ มันก็เหมือนประวัติศาสตร์ที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว เรื่องบางเรื่องเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้ มันก็เหมือนประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือให้เราศึกษาจากประวัติศาสตร์อะว่าคนสมัยก่อนอะเขารอดมาได้ยังไง ทำไมคนสมัยก่อนเขาถึงรอดมาได้ สมัยก่อน มีฝีดาษ มีฝีดาษ ในสมัย ในสมัยอยุธยาตอนต้นด้วย มีฝีดาษระบาดคนตายเยอะแยะเลย มีฝีดาษระบาดคนตายเยอะ คนที่รอดตายมาได้ก็เสียโฉมหน้าจะเป็นตุ่มเละ คนสมัยก่อนเนี่ยเผชิญปัญหาโรคระบาด จนต้องย้ายเมือง ในสมัยสุโขทัยตอนปลายอ่ะได้มีโรคระบาด เขาเรียกโรคห่า คนตายเยอะแยะ คนตายเยอะมาก กษัตริย์กลัว กษัตริย์ข้าราชการ กษัตริย์ข้าราชการ ชาวบ้านที่แข็งแรง ได้อพยพหนีโรคระบาด จากสุโขทัยลงมาตั้งเมืองหลวงใหม่ที่อยุธยา ซึ่งในขณะนั้นน่ะ อยุธยาก็ถือว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่ง ก่อนที่อยุธยาจะมีการตั้งเมืองอ่ะ ก็คือว่าพระเจ้าอู่ทองได้อพยพจากสุโขทัยลงมาตั้งเมืองที่อยุธยาเพราะหนีโรคระบาด เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลาเนี้ย ยังไงเราก็สามารถที่จะหลุดพ้นสถานการณ์ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานี้ตอนนี้ ไม่ว่ายังไงก็ตามตัวเราก็จะสามารถหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆได้ และเมื่อ วัฏจักรมันพลิกฟื้นกลับมาดีอ่ะความร่ำรวย ความสุขความร่ำรวยก็จะกลับมา แต่ณเวลานี้ตอนนี้คือเราต้องได้ คือก็คือต้องทำใจอย่างเดียว คือต้องทำใจอย่างเดียว เพราะว่ามันเป็นสภาวะ we are the world มนุษย์ทุกคน มนุษย์ทุกคนบนโลก we are the world มนุษย์ทุกคนบนโลก we are the world มันแปลว่าเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ก็สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ